สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นสิย่างเนื้อหมูแดดเดียวปันกินเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องน้อยๆของบ่าวอีสานไกลถิ่นเด้อครับ บ่าวอีสานนึ่งข้าวสุกแล้วนะครับก็สิย่างหมูแดดเดียวต่อเลยเนาะครับ มาเด้อครับมากินย่างหมูกับบ่าวอีสานไกลถิ่น มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นก็อยู่บ้านเนาะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนาะครับ เนื้อหมูแดดเดียวบ่าวอีสานบ่ได้เฮ็ดเองเนาะครับ แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะครับเฮ็ดไว้ท่าลูกชายกลับจากกรุงเทพเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานก็สิมาปิ้งกินเนาะครับ เนื้อหมูปิ้งเตาถ่านแซ่บๆเนาะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ชีวิตบ้านๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับ มีหยังก็กินเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณานะครับ เพื่อที่ได้เป็นค่าขนมค่ามาม่าเนาะครับให้คนทำ YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องน้อยๆของบ่าวอีสานไกลถิ่น บ่าวอีสานไกลถิ่นขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เนื้อหมูของบ่าวอีสานจะสุกแล้วเนาะครับ มาเด้อครับ มาตั้งวงกินข้าวนำกันนะครับ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อครับ มากินเนื้อหมูแดดเดียวนำกันเนาะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ